บทเป็นแช่มช้อยตัวที่สองนะครับสับเปลี่ยนกับน้องโบอัญมณี แช่มช้อย คิดถึงราชันจะออกตามหาราชัน
แต่งตัวแต่เช้า แม่เช่นชอยจะไม่มัวคอยให้ช้ำ รีบแต่งตัวฉัน ให้หวานช้ำจะไม่ มัวทำช่วยชาย แม่เช่นชอย ตัวฉัน จะไปตามราชัน ยอดชาย
รีบไปกันเถอะ
ดูสิจากบ้านไปตั้งนานแล้วไม่กลับมาสักทีเลยรีบไปตามดีกว่า
แช่มช้อยก็ออกจากสำนัก
ไหมพระองค์ ก็มองบอกแล้วพี่ค่ะ
เจอแล้วสวยถูกใจ
ใครก็ไม่รู้
คนแปลกหน้า
ประทานโทษด้วยเถิดแม่นาง
พี่ด้วยนะ
เราจะแนะนำตัวให้รู้จัก เรา องค์พระมหากษัตริย์อรชุน
หม่อมฉันถวายบังคมด้วยไหมคะ
ขออธิบายให้เธอฟัง ตอนนี้เรานั้นยังไม่มีลูกไม่มีเมีย ถ้าแม่นางสนใจ จะไปเป็นเมียเรา เราจะพาเธอเข้าเมืองไปด้วยกันไหม
พูดง่ายเกินไปหรือเปล่าไหมคะหม่อมฉันไม่ไป
จะยอมไม่ยอม
ไม่ยอม
ไม่ยอมปัง
เป็นเจ้าอะไรเนี่ย ระวังตัวด้วย เจ้าเก๊หรือเปล่า
มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม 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 โอ้แก้วตาเธอมองมาพาหัวใจแป้วเกลียดท่านแล้วมองทำไมให้ชอบช้ำอย่ามามองตัวโกงโกงคนที่ต้อยต่ำ
อย่านะ เดี๋ยวนี้นะ
อย่ามาทำช้ำเรื่องมองให้ใจเสียกลับไปมองคนรวยๆคนจะน่าเสียจะได้เคลียร์สมใจไม่ต้องมอง ทำยังไงไม่รักต้องทำยังไง
ใครจะไปรัก
ทำยังไงไม่รักต้องทำยังไง
ตัวด้วยนะ
ทำยังไงไม่รักต้องทำยังไง ทำยังไง
ป้า
ไม่รักต้องทำยังไง โอ้แก้วตาเธอมองมาพี่ยืนจ้องเมื่อมองจ้องคนนี้พี่ยืนช็อกพี่ไม่โกงแม่ชมยองคงไม่ทนหรอก
หยุดนะ ฉันบอกให้หยุด
อยากจะบอกกับเธอว่าชอบฉันอย่ามามองตัวโกงโกงคนที่ต้อยต่ำอย่ามาทำช้ำเรื่องมองไม่ต้องมอง เอายังไงไม่รักต้องเอายังไง เอายังไงไม่รักต้องเอายังไง
น่าเกลียด
เอายังไงไม่รักต้องเอายังไง เอายังไงไม่รักก็ต้องฟัง
เฮ้ย กระหม่อมช่วยพี่ค่ะ
ไม่ยอมก็ ไล่ปลุกปล้ำไปนะครับ